กราบสวัสดีครับมาพบกับ ไรเดอร์ทรัค อีก เช่นเคยนะครับผม โอเควันนี้ก็จะมา รีวิว <laughs> ฮะ รีวิวหน้าปัดนะครับมีคนทักแชทถามผมมาว่าหน้าปัดสามร้อยหก หน้าตามันเป็นยังไงเออเอาดิเอาขอมาจัดไปครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะ เดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะ โอเค นี่นะครับหน้าปัดใหม่ ของสามร้อยหกนะครับผม ครับก็หน้าปัดใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ เอาเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ฝั่งซ้ายนะ อันนี้เกน้ำมันนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับเกน้ำมัน อันบนเป็นความร้อนนะครับส่วนมากผมวิ่งอยู่ความร้อนก็จะอยู่เลยขีดสองมานิดเดียวนะครับเนี่ย มันจะ ขึ้นมาแค่สองขีดหน่อยๆนะครับ ถ้าวันไหนแดดจัดๆก็จะประมาณสักอ่า ประมาณสัก ครึ่งเกือบครึ่งนะครับมันจะเหลือนิดเดียวนะครับผม นี่อันนี้เกน้ำมันนะ เติมสามร้อยลิตรก็จะวิ่งได้ประมาณสี่เที่ยวนะครับผมจาก อ่า ประมาณปริมณฑลอู่ทองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ วัดรอบคงรู้กันดีนะครับผม ไฟบอกตำแหน่งเบรกมือนะครับ ไฟบอกโลไฮนะครับ ตบมาไฮหายไปนะครับ ตบมาโลจะขึ้นนะครับผม ความเร็วนะครับ แล้วก็ กิโลนะครับผมเอ่อไมล์นะครับแล้วก็ ฝั่งขวาจะมีสองอันนะฝั่งขวาจะมีสองอัน อ่าอันนี้วัดลมนะครับผมวัดวัดปอนนะครับลมตัวแม่นะครับตัวแม่อยู่ล่างนี่นะครับ ตัวลูกอยู่บนนะครับผม นะครับ ตัวลูกอยู่บนนะครับตัวแม่อยู่ล่าง เวลาลมหมดเวลาสตาร์ทตอนเช้าถ้าลมรั่วจะปั๊มตัวแม่ก่อนนะครับผมปั๊มตัวแม่มาจนเกือบ จะสุดขีดแดงนะครับ ปั๊มลมตัวลูกถึงจะขึ้นนะครับบางคนไม่รู้คิดว่ามันไม่ขึ้น นะครับ แต่คนขับรถบรรทุกเขาจะรู้กันทุกคนนะครับผมว่ามันขึ้นยังไงนะ นะครับผม ส่วนมากก็จะขึ้นมาประมาณสัก เอ่อตัวแดงนะครับ ก่อนจะถึงขีดขาวนะครับ ตัวลูกมันถึงจะปั๊มนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งฝานี่ก็ไฟตัดหมอก เปิดไปก็เท่านั้นนะครับ มันแดงแจ๋ <laughs> รถปีเก่านะครับผม ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรนะครับผมก็แค่เอาไว้ใส่ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับปุ่มนะ โอเค ถัดมาก็รู้นะครับผมนี่ก็น้ำยาแอร์เปิดแอร์นะครับอืมเปิดพัดลมแอร์นะครับเปิดลมระบายอากาศเข้ารู้กันอยู่แล้วนะครับผม นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ต้องเอาหมอนมาบังนะ แดดมันส่อง มันสะท้อนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ แหม นะครับเราก็หันหน้าหันหน้าไปอย่างนี้นะมีซ้ายมีขวานะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าปัดสามร้อยหกนะครับผม โอเคคลิปก็ บอกวิอ่าหน้าปัดสามร้อยหกเท่านั้นนะครับผมก็ น้องๆขอเข้ามานะ <laughs> สำหรับคนที่ขับรถบรรทุกอยู่แล้วก็ผ่านนะครับผ่าน <laughs> อันนี้สำหรับน้องๆที่เขาขอมานะครับทักกันมาโอเคผม ทำให้ดูนะครับถ่ายคลิปให้ดูนะครับจะได้เห็นนะครับผม แสงอาจจะแรงไปนิดเพราะถ่ายแดดแรงมากเลยนะครับเพราะต้องหาอะไรบังนะครับผมแต่ยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับสั้นเอาเอาสั้นๆได้ใจความนะครับผม ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับกดทิ้งๆไว้นั่นแหละดูมั่งไม่ดูมั่งก็แล้วแต่นะครับเพื่อความรู้นะครับรู้ มาเขาเรียกอะไรนะรู้มั่งไม่รู้มั่งนะ <laughs> แลกเปลี่ยนกันนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอยากดูคลิปอะไรก็เอ่อคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะครับผมจะตอบให้ หลัง หกโมงเย็นไปแล้วนะครับผมจะตอบให้แน่นอนนะครับถ้าใครคอมเมนต์ตอนเช้าหรือตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับประมาณทุ่มสองทุ่ม หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มผมจะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ ก็เข้าไปดูคอมเมนต์ได้เลยนะครับอาจจะตอบช้าเพราะผมทำงานนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปต่อไปอยากดูอะไรคอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ สวัสดีข้างเดียวนะทุกครั้งเดียว <laughs> โอเคบ๊ายบายไปละ